สวัสดีทักทายเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับแม่หมูคิทเช่นกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นประจำก็จะพบกับคลิปยาวนะครับของแม่หมูได้ ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าจะเป็น คลิปของการแนะนำวิธีการทำอาหารหลากหลายเมนูครับ อย่างเมนูในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ชอบทาน หน่อไม้ฝรั่งบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเมนูที่ว่านี้ก็คือเมนู หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ซึ่งแม่หมูจะนำมาผัดกับกุ้งนะครับ รวมไปถึงเห็ดหอมด้วยนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องไปเดินตลาดกันก่อนนะครับ เพื่อหาวัตถุดิบก็เลือกซื้อหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ชอบมากชอบน้อยก็เลือกเอาตามปริมาณที่เหมาะสมนะครับ วัตถุดิบอีกอย่างนึงนะครับที่จะขาดไม่ได้ก็คือกุ้งนั่นเองนะครับ กุ้งก็มีหลากหลายไซส์ให้เลือกครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกสรรมาเลย ไปชมวิธีการทำกันเลยนะครับ เมนูกุ้ง ผัดหน่อไม้ฝรั่งเราจะใส่เห็ดหอมด้วยนะแม่หมูเนาะ
ใช่ จะได้หอม
เห็ดหอมเราจะมา แช่น้ำให้เขามีความ นิ่มก่อน
แล้วก็เอาไปต้มล้างทำความสะอาด
ที่เรา เดี๋ยวเราจะนำเอา เห็ดหอมมาลวกนะแม่หมูเนาะ เราก็ต้องใส่เกลือลงไปนิดนึงอันนี้ครับเห็ดหอมที่เรา ล้างแช่ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว
ต้มไม่สุกเลยเหรอ ต้มไหม
ต้มเลยไม่ใช่แค่ลวกครับ
ใช่
เราจะเอาไปเป็นวัตถุดิบ ของเมนู ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้ง
แช่น้ำไว้ให้เย็น
หลังจากที่เราต้มเขาสุกแล้วเราก็ นำมาแช่น้ำพักไว้ใช่ไหมแม่หมู
เอาไว้เตรียมไว้ แล้วก็ต้องบีบน้ำออกให้มันแห้ง แล้วค่อยไปผัดได้เวลาผัดมันจะง่ายผัดแป๊บเดียว
โอเค
ดูนี่
อันนี้เราล้างทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้วนะแม่หมูเนาะ
เราต้องหักดูเอา
ที่หักเพราะอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
จะได้ดูว่าอันไหนแก่อันไหนอ่อนไง เพราะว่าถ้า
หักด้วยมือมันจะดีกว่าเราใช้มีดเนาะ
ใช่ถ้าเราใช้มีดเราจะไม่รู้เลยว่า
อัน นี้มือเราเนี่ยมันจะได้สัมผัสกับลำต้นของหน่อไม้ฝรั่งเขาโดยตรง
เพราะว่าถ้าใช้มีดอ่ะมันจะตัดส่วนที่แก่ๆได้ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะแก่แต่ถ้าเราหักอ่ะเราก็ยังพอรู้ว่าอันไหนอ่อน
โอเค
ง่ายๆตัดง่ายๆ
ผมว่าหั่นขนาดกำลังรับประทานนะแม่หมูเนาะ
เวลาเรา กินอร่อยนะพ่อ กินอร่อยหน่อไม้ฝรั่งแต่พอเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย <laughs> เรื่องใหญ่เลยอ่ะ
กินแรงนะเวลาเราปัสสาวะ จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเมนูหน่อไม้ฝรั่งนะครับผัดกุ้งว่าใช้อะไรบ้าง แน่นอนครับต้องมีหน่อไม้ฝรั่งอันนี้เราหั่นเรียบร้อยแล้ว กุ้งครับ วันนี้แม่หมูเลือกใส่เห็ดหอมด้วย กระเทียมครับ เครื่องปรุงก็จะมีอันนี้เป็นซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทรายนะครับกับผงปรุงรส เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมวิธีการทำเมนูนี้กันเลยครับ ก่อนเราจะเริ่มผัดเราก็ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยนะเพื่อนๆ กระทะเราร้อนแล้ว
คุยเพลินกระทะร้อน ตั้งกระทะเอาไว้
จากนั้นเราก็นำเอากระเทียมลงไปผัด เมนูนี้อร่อยแน่นอน สำหรับ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งใส่เห็ดหอม
เพราะอะไรอ่ะ
ที่ว่าอร่อยเนี่ยมันมีที่มาเพื่อนๆเมื่อสักครู่ระหว่างเราเตรียมวัตถุดิบกันเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
ถ้วยชามตกแตกหมด
แม่หมูกำลังเดินไปจะเอามาให้พ่อหมีถ่ายอะนะ
เครื่องปรุงในถ้วยนะ
เครื่องปรุงที่เราใส่ถ้วยเล็กๆไว้เนี่ย
มันลื่น
เทกระจาดหมดเลย เลยแม่หมูก็เลยต้องมานั่งเช็ดอยู่พักใหญ่
เต็มพื้นหมดเลยอ่ะกระเด็นกระดอน
เต็มพื้นหมด
กระเด็นกระดอนเต็มเลยอ่ะ
ต้องไปหาถ้วยใหม่ 2-3 ใบนะถ้วยเล็ก
ถ้วยเล็กๆหนูแตกหมดเลย
ๆแล้วก็ต้อง เตรียมวัตถุดิบใหม่ด้วย เดี๋ยวเราจะ ผัดให้กระเทียมของเราเหลืองหอมนะ
โอเค หนูจะปรุงเลยนะ
โอเคเดี๋ยวใส่น้ำลงไปนิดนึง
ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงหนูจะปรุงเลย หนูจะปรุงไปเลยมันจะง่ายเพราะว่า กุ้งกับหน่อไม้ฝรั่งเราอ่ะมันสุกง่ายอยู่แล้ว อันนี้น้ำตาลทราย
กับ
ผงปรุงรส
ผง ปรุงรส ตามด้วย
ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเล็กน้อยก่อนกลัวมันเค็ม อันนี้จะเป็นซอสหอย
น้ำมันหอย หรือว่าซอสหอยนางรม เทคนิคของแม่หมูอาจจะไม่เหมือนใครนะ สไตล์ใครสไตล์มัน บางคนอาจจะเอากุ้งลงไปผัดก่อนนะ
มันสุกง่ายไง
แล้วค่อยปรุง
จะใส่ทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยปรุงตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ใส่ทุกอย่าง ลงไปพร้อมกันเพราะว่าเห็ดหอมเราก็ต้มแล้วมันสุก
เห็ดหอมเราก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วกุ้งเรามันตัวเล็กมันจะสุกง่าย
ใช่
แล้วหน่อไม้ฝรั่งอ่ะเขาจะไม่ผัดนานมันจะไม่กรอบ
เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ
อืม
เดี๋ยวชิมรสเลยใช่ไหมแม่หมู
โอเค โอเคโอเค โอเค พอดีเป๊ะเลยค่ะ
โอเค จากนั้นเราก็จะนำเอาหน่อไม้ฝรั่ง
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไป
เห็ดหอม
ตามติดมาด้วยเห็ดหอม
เห็ดหอมหนูชอบ ใหญ่จัด
ปิดท้ายก็คือ
เนี่ยกุ้งตัวเล็กไง
น้องกุ้งนั่นเอง
กุ้งมันตัวเล็ก มันก็จะสุกง่าย
แค่นี้เองง่ายๆมาก
เราก็เลยไม่จำเป็นต้อง เอาไว้นาน ผัดแป๊บเดียวมันก็จะ
เพื่อนๆลอง ไปทำรับประทานกันดูนะ
เดี๋ยวหนูจะเอาฝาหม้อมาปิดหน่อยนะ
โอเค วันก่อนเราทำเมนูซุปหน่อไม้อ่ะแม่หมู
ว่า
มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่าหวาน
หวานอะไรเอ่ย
เขาฟังเราคุยกันแล้วเขาบอกเราหวาน
<laughs> ที่ไหนได้ไม่มีใครรู้ว่าเราอ่ะหยุมหัวกันทุกวันเลย
เสนี เสนียังเข้ามาแซวเลย
ใครเอ่ย
เสนี
จริงอ่ะ
ไม่มีใครมีใครคนนะขออภัยจำไม่ได้ จริงๆแล้วกว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยนะไม่อยากจะเหลาเลยเพื่อนๆหยุมหัว
ต้องอยากให้เห็นเบื้องหลัง
จริงๆอยากจะเปลี่ยนชื่อช่องเลยนะเนี่ยครัวหยุมหัว
ง่ายปะล่ะ
ง่ายมากๆเฮ้
นะโอเค
ดูเลยเพื่อนๆน่ารับประทานไหม
มันง่ายมาก
หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง ใส่เห็ดหอมด้วย
เดี๋ยวเราให้มันสุกก่อน กุ้งมันจะกรอบพอดีเลยนะไม่ต้องผัดนานมาก
กรอบเด้งกรอบเด้ง
อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
พร้อมที่จะรับประทาน
อืม ชิมดูอีกรอบกันนะ ชิมดูอีกรอบก่อน
เป็นไงบ้าง
เป๊ะเวอร์อ่ะ
โอเค
อุ้ย เป๊ะเวอร์เลยอ่ะ อร่อย
เมื่อเราผัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องมา จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ สำหรับคลิปนี้นะครับแม่หมูคิทเช่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของแม่หมูคิทเช่น วันนี้พ่อหมีพร้อมด้วยแม่หมูขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ